สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของ 5 สิ่งที่กวนใจฝอที่สุดเลยนะ แล้วก็ฝอมาสารภาพนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ feedback เนาะว่ามีฝอเคยมาพูดว่าถ้าเวลามีแฟนสาวไทยอ่ะแล้วคบกันไปได้สักพักหนึ่งมันจะเกิดนิสัยแบบนี้ขึ้นค่ะในความสัมพันธ์แล้วมันเป็นนิสัยที่ทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดใจอย่างมากเลย มีอยู่ 5 ข้อนะวันนี้เอามาฝากอ่ะข้อแรกก่อนนะคะ ข้อแรกจะบอกว่าสิ่งที่เขารู้สึกอึดอัดใจและกวนใจที่สุดเวลามีแฟนสาวไทยก็คือการที่ผู้หญิงอะค่ะไม่มีการออกความเห็นหรือว่าไม่ได้แชร์ opinion อะไรเลย อย่างเช่น ถ้าเขาถามว่าวันนี้กินอะไรดี อะไรก็ได้ <laughs> เคยพูดไปแล้วจำได้ไหมในวิดีโอหนึ่งเกี่ยวกับว่าเราไม่ควรจะเป็นคนที่ดีเกินไปหรือว่า please คู่ของเราจนเกินไปเหมือนว่าตามใจแฟนจนเกินไป เพราะว่าบางครั้งอะค่ะการที่เราเจตนาอยากจะตามใจเขา แต่ว่ามันเหมือนผลักภาระการตัดสินใจไปที่เขาทั้งหมด แล้วบางทีมันไม่สนุกเลยกับคนที่ต้องตัดสินใจทุกอย่าง การที่จะใช้ชีวิตอยู่กับใครหรือว่ามีคู่ชีวิตอะค่ะ มันต้องเป็นคู่คิดกันด้วยอ่ะเนี่ยคือสิ่งที่ฝอนะคะฝากบอกมาว่าเขาอึดอัดใจเวลาที่มีแฟนที่แบบไม่มี opinion นะคะว่าจะทำอะไร อะไรก็ได้ไปเที่ยวไหนเสาร์อาทิตย์นี้ไปไหนกันดีup to you อะไรเงี้ยนะมันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่พูดแล้วก็งั้นต่อไปไม่ถามแล้วนะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอเขาเป็นคนได้รับมอบหมายให้ตัดสินใจใช่ไหมคะว่าจะทำอะไร สุดท้ายมันจะเกิดอาการอย่างที่สองค่ะที่กวนใจเขาที่สุดก็คือ พอเขาตัดสินใจไปแล้ว แล้วสาวไทยไม่ชอบอะค่ะ สิ่งที่ตามมาคืองอนเงียบนะคะ ซึ่งงอนเงียบเนี่ยหูยฝอหงุดหงิดมาก เพราะว่าเดาไม่ถูกค่ะว่าเธอเป็นอะไรนะคะ พี่นกจะให้ตัวอย่างง่ายๆ เคยเห็นกันไหมว่าหน้าเป็นตูด แต่พอถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรอะไม่เป็นไร แต่หน้าตูดอะคือใครๆก็รู้ว่าเป็นอะแต่บอกว่าไม่เป็น แล้วก็ใช้วิธีการเงียบอะค่ะเงียบไม่พูด แต่ไม่ไปไหนนะ วนอยู่แถวนั้นแสดงให้เห็นว่าไม่พอใจ แต่ก็วนอยู่แถวนั้นถามว่าเป็นอะไรก็ไม่บอกอะไรเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยฝอบอกเลยว่ามันน่ากวนใจมากนะคะ การที่เราไม่พอใจหรืออะไรเงี้ยการที่พูดออกไปอะค่ะ มันจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น โดยที่เวลาเราพูดนะคะ พี่นกก็เคยแนะนำในเรื่องของ I message ใช่ไหมว่าการที่เราจะพูดอะไรออกไปอะค่ะ มันควรจะเป็นการพูดที่ไม่ได้ไปตำหนิเขา แต่ว่าเป็นการบอกว่าเราไม่ชอบการกระทำของเขา เราจะบอกว่าฉันชอบเธอ ฉันรักเธอนะ แต่ว่าฉันไม่แฮปปี้กับการกระทำนี้ เนี่ยค่ะคือเป็น I message ที่กำลังจะบอกว่าเราไม่ชอบกับการกระทำสิ่งนี้ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ชอบตัวบุคคล ดังนั้นผู้ฟังอะค่ะ เขาก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเราดุที่เขา แต่ว่าเราแค่ไม่แฮปปี้กับการกระทำอันนั้นอะไรเงี้ยนะคะ คือเราควรจะเป็น ฝ่ายที่พยายามสื่อสารบ้าง อย่าเงียบ เพราะว่าการเงียบมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วมันทำให้คนอยู่รอบข้างอะค่ะ บรรยากาศมันมาคุ อันนี้คือข้อที่2นะคะ ข้อแรกมี opinion บ้าง ข้อ2 อย่าใช้วิธีเงียบในการทำโทษเขา มีอะไรให้บอก ไม่ชอบอะไรให้บอกนะคะ เพราะเขารู้สึกหงุดหงิดมาก ส่วนข้อถัดมาก็คือการที่ เวลาทำอะไรแบบสไตล์ไทยๆอ่ะ แล้วพอฝอของเราไม่เข้าใจ หรือแบบ ชอบอ้างอะค่ะว่าเนี่ยเป็นไทยเวย์เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราจะคบกับชาวต่างชาติอะค่ะ บางทีอะทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะ ก็ต้องยอมรับในเรื่องความแตกต่างกันและกัน บางทีถ้าเกิดคู่ของเราเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้ เราอาจจะอธิบายได้ว่า อ๋อ เป็นเพราะว่าคนไทยคิดแบบนี้ อย่างนั้นอย่างนี้ อธิบายเสร็จ แต่ไม่ได้หมายความว่าอธิบายเสร็จแล้วต้องบอกว่าเธอต้องยอมรับ เพราะฉันเป็นคนไทย เข้าใจไหมคะ คือเราอะสามารถอธิบายให้เขาฟังได้ว่า ที่ฉันทำแบบนี้ไป เพราะว่าฉันน่ะเข้าใจว่ามันคือสิ่งที่ ถูกปลูกฝังมาว่าต้องทำแบบนี้หรืออะไรเงี้ยนะ แต่สุดท้ายแล้วไออะคบกับยูดังนั้น ยูมีความเห็นยังไงกับการกระทำนี้ ถามเขานิดนึงว่าเขามีความเห็นยังไงกับการกระทำนี้ แล้วค่อยกลับมาปรับกันว่า โอเค ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมยูถึงไม่ชอบ แต่ยูก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงทำออกไป งั้นทำยังไงดีให้เราสองคนโอเคกับพฤติกรรมนี้ เราก็จะมาหาทางตรงกลางด้วยกัน มันต้องเป็นการพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายค่ะ ไม่ใช่ว่าพอฝอของเราบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่ชอบการกระทำนี้ของเธอ แล้วเราก็อ้างแค่ว่า ก็ฉันเป็นคนไทย ฉันทำแบบนี้ อันนั้นมันคือเห็นแก่ตัวไปนิดนึง เหมือนกับกันนะ ถ้าเกิดเธอไม่ชอบพฤติกรรมของฝอเธอแล้วฝอเธอบอกว่า ก็ฉันเป็นฝรั่งฉันเลยทำแบบนี้ โดยที่ไม่มี attitude ในการที่จะปรับเข้าหากันอ่ะ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเขาเห็นแก่ตัวจังใช่ไหม หรือว่าเขาแบบทำไมเหมือนทำตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลจังเลยอะไรเงี้ย ดังนั้นนะคะ มันอยู่ที่การปรับเข้าหากัน โดยที่มันไม่มีคู่มือไหนมาบอกหรอกค่ะว่าคุณจะต้องปรับแบบไหนมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าไม่มีคู่มือหรือผู้เขียนหนังสือคนไหน หรือว่า dating guru คนไหนนะคะ รู้จักคู่ของคุณดีเท่าคุณ ดังนั้นสิ่งที่ให้ได้คือแนวทางว่าควรจะคุยกันให้เข้าใจแล้วไปปรับหาทางตรงกลางด้วยกัน แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะต้องปรับยังไงในรายละเอียดต้องไปคุยกันให้รู้เรื่อง การสื่อสารสำคัญนะคะ ดังนั้นอย่าอ้างว่าเนี่ยคือไทยเวย์ อันนี้คือวิธีของฉัน ฉันเป็นคนไทย ต่อไปนี้ให้อธิบายด้วยนะคะ เพราะว่าฝอกวนใจมากเหลือเกิน แล้วก็อึดอัดใจมากเวลา คบกับแฟนคนไทย แล้วก็โดนอ้างว่าก็ฉันเป็นคนไทย ฉันเลยต้องทำอย่างนี้นะคะ ต่อไปนี้เพราะฉันเป็นคนไทย ฉันคิดอย่างนี้ ฉันทำแบบนี้ออกไป เธอไม่ชอบเพราะอะไร หรือเธอมีความเห็นยังไงกับการกระทำแบบนี้ ทำยังไงดีให้เราทั้งสองคน เกิดความสบายใจ ในครั้งต่อไป ถามไปแล้วความเป็นคู่ชีวิตจะเกิดขึ้นจากการที่ได้แชร์ opinion กันแล้วก็ embrace ความแตกต่างของกันและกันอ่ะข้อถัดมา เรื่องของเวลาค่ะ <laughs> เรื่องของเวลานะคะอันนี้แบบกวนใจสุดๆกวนใจสุดๆแล้วเมื่อคืนนี้นะคะพี่นกก็เพิ่งเคลียร์เคสนี้ไปหนึ่งอันก็คือเรื่องของเวลา จะต้องบอกก่อนว่า เราอะมีความชิล แล้วก็คนไทยจะมีคำพูดหนึ่งว่าไม่เป็นไร ซึ่งบางครั้งนะคะคำว่าไม่เป็นไรอะมันคือทำให้สังคมเราอยู่แล้วชิลขึ้นแต่ก็ในทางกลับกันค่ะคำว่าไม่เป็นไรทำให้การกระทำบางอย่างไม่จริงจังนะคะ สำหรับฝอแล้วนะคะหลายประเทศไม่ใช่เฉพาะอย่างในยุโรปหรืออย่างสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าเยอรมนีนะคะแต่ว่าจะบอกว่าในหลายๆประเทศแล้วก็ในหลายๆวัฒนธรรม หลายครั้งที่ฝอรำคาญมากคือการที่คนไทยไม่ตรงต่อเวลาค่ะ ไม่ตรงต่อเวลา ถ้าบอกว่าจะมาเจอเวลาเท่านี้ค่ะ คนไทยจะแบบหยวนอ้างค่ะอ้างสิ่งแวดล้อมอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนู่นอ้างนี่แต่ถ้าเกิดเป็นทัศนคติหรือมุมมอง ในสายตาฝอค่ะการที่นัดใครคนหนึ่งแล้วเขาไม่รักษาเวลาค่ะคือเขาไม่ได้ให้เกียรติเราด้วย ปล่อยเรารอ มันเหมือนกับเป็นการ treat เราว่าเราไม่ได้สำคัญพอที่จะ take it serious แล้วก็มาหาเราให้ทันเวลาค่ะ เนี่ยมันคือสิ่งที่บางทีคนไทยอาจจะไม่เข้าใจจริงๆนะเพราะอย่างเคสเมื่อคืนที่พี่นกเพิ่งดีลไปอะค่ะคือเขาก็ไม่เข้าใจเพราะว่า สาวของเราก็จะมีมุมของเขาใช่ไหมคะว่าก็คิดว่าอย่างนั้นคิดว่าอย่างนี้ ก็เลยไม่ได้โทรหรือว่าก็เลยเลทไปหรืออะไรเงี้ยคือเรามีความ moment ที่ว่าก็คิดว่าคิดเผื่อแต่ฝอค่ะจะไม่ใช่แบบนั้นถ้าเกิดบอกเวลาเท่านี้คือเท่านี้เพราะนั่นน่ะมันไม่ใช่หมายถึงการตรงต่อเวลาอย่างเดียวมันถึงเป็นการให้เกียรติเขาด้วยเพราะเขาเองก็จะรักษาเวลาเหมือนกันดังนั้นนะคะเรื่องของความตรงต่อเวลาถ้าเราเป็นแฟนกับฝอนะคะมันเป็นการให้เกียรติเขาอย่างหนึ่งพูดคำไหนทำให้ตรงตามนั้นถ้าพูดบอกว่าเวลาเท่านี้เจอกันก็คือเวลาเท่านี้ แล้วจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ทำให้ฝอมันไม่ใช่เป็นการทำให้ฝออย่างเดียวนะมันเป็นการทำให้ตัวเราเองด้วยนะคะซึ่งพี่นกจะพูดถึงในหัวข้อวิดีโออีกอันนึงแล้วกันในเรื่องของเสน่ห์สาว 2021 นะคะในเรื่องนี้แต่นี่เกริ่นมาให้นิดนึงว่าการที่เรารักษาเวลาหรือว่ารักษาบอกว่าตรงต่อเวลานะคะมันไม่ใช่เป็นการทำให้ฝออย่างเดียวมันเป็นการทำให้ตัวเองด้วยเพราะฝอเองก็จะเริ่มรู้จักเราในมุมที่ว่าผู้หญิงคนนี้ถ้าพูดเวลาไหนคือเวลานั้นเขาเองก็จะเริ่ม respect เวลาให้เราด้วยเหมือนกันดังนั้นนะคะมันเหมือนเป็นการ treat กันทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ว่าฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งเนี่ยรักษาเวลาอีกฝ่ายเดียวแล้วอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ได้ ดังนั้นนะคะมันเหมือนกับน่าจะเป็น การดูแลกันและกันให้เท่ากัน เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับ มีความกวนใจ เพราะว่าเขาก็จะบอกว่าสไตล์ชิลๆคนไทยจะมีความหยวนไงคะไม่เป็นไร แต่สำหรับฝอเรื่องของเวลาสำคัญจริงๆนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายอันนี้คือแบบฝอบอกมาเลยว่าน้อยใจมากนะคะ บางครั้งมันคือความอึดอัดค่ะ การที่เราพาฝอของเราอะค่ะ ไปเจอเพื่อนเรา พาไปเจอเพื่อนเรา แทนที่ มันก็ไม่รู้เป็นอะไรอะเวลาไปเจอเพื่อนแทนที่เราอะจะอยู่ข้างฝอของเรา กลายเป็นว่าเราเอาฝอของเราไป แล้วเวลานั้นเจอเพื่อนใช่ไหมคนไทยก็ชอบแซว แล้วมันหนีไม่พ้นจริงๆนะ การแซวของคนไทยคือไม่พ้นเรื่องบูลลี่รูปร่าง บูลลี่นู่นบูลลี่นี่ แล้วสุดท้ายเราไม่ได้อยู่ข้างฝอของเรา เขาน้อยใจนะคะ คุณลองคิดกับการใจเขาใจเราอ่ะ เขาไม่ได้อยู่บ้านเมืองเขา เขาอยู่กับเรา ที่บ้านเมืองเรา เราเป็นคนที่เขาสามารถนับได้ว่าคือคนที่เขาไว้ใจเชื่อใจที่สุด เขาไปหาคุณ เขาไปหาเพื่อนคุณกับคุณ แต่คุณเหมือนปล่อยเขาให้แบบโดนบูลลี่นึกออกไหมคะ โดยที่บางทีคนไทยอ่ะไม่ได้คิดว่ามันทำให้เขาเสียใจ เพราะว่าเราบูลลี่เขาหรือว่าหยอกล้อเขาด้วยความเอ็นดู เช่น ตุ้ยนุ้ยอ้วนยังเลย teddy bear หรือว่า บางทีก็ไปแซวเขาเรื่องอายุ หรือว่าแซวเขาเรื่อง หน้าตาหรืออะไรก็ตาม คนไทยน่ะบางครั้งแซวด้วยความเอ็นดู แต่เราก็กำลังรณรงค์กันอยู่ไม่ใช่หรอคะว่าเราอย่าเอาเรื่องพวกนี้ค่ะมาเป็นเรื่องหยอกล้อกันเลย เราควรจะให้ความเคารพในเรื่องของ รูปร่างหน้าตาหรือว่าบุคลิกของกันและกัน เพราะว่า ตอนนี้ถ้าใครยังมาบูลลี่กันในเรื่องของรูปลักษณ์อ่ะมันก็คง ไม่รู้จะบอกว่าไงอ่ะไปอยู่ไหนมาเขารณรงค์กันอยู่นะคะ ไปทักว่าทำไมอ้วนขึ้นอะไรผอมลงอะไรเงี้ย เราก็ไม่ทักกันแล้วใช่ไหมเพราะมันไม่สุภาพ แล้วก็ยิ่งพอไปเจออย่างเงี้ยค่ะ ฝรั่งเขารู้สึกแย่ รู้สึกแบบ เหมือนเป็นหมาหัวเน่าอ่ะ เหมือนแฟนพา มากับแฟนเพื่อมาหาเพื่อน แล้วพอนั่งคุยสนุกกับเพื่อน กลายเป็นว่าเฮ้ยไม่อยู่ข้างเราอ่ะ พอเพื่อนแซวเรา แฟนแม่งก็แซวเราด้วยเงี้ยมันน้อยใจอะค่ะนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราพาฝอของเราอ่ะไปเจอเพื่อนเรา ขอให้ยังมีความเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่อะค่ะ ไม่ว่าเพื่อนเราอ่ะจะแซวอะไรแฟนเรา เราต้องอยู่ข้างแฟนสิคะ ไม่ใช่ไปแซวพร้อมเพื่อน เพราะว่าแฟนเราจะรู้สึกน้อยใจมากๆ แล้วรู้สึกว่าเราแบบ เหมือนกับครั้งต่อไปอ่ะเขาก็ไม่ค่อยไว้ใจแล้วเหมือนรู้สึกไม่ปลอดภัยเวลามากับเราอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเจอเพื่อนนะ เดี๋ยวเธอก็จะสนุกปากแล้วก็แบบมาบูลลี่ฉันอีกอะไรเงี้ย บางทีมันก็รู้นะว่าไม่ได้เจตนาจะว่าอะไรแต่ความเสียความรู้สึกมันก็มีอะค่ะในใจ อันนี้คือสิ่งที่ฝอบอกมาว่าเจอเวลามีแฟนสาวคนไทย แล้วพอไปสังสรรค์กับเพื่อนของแฟนชอบโดนล้อ แล้วแฟนเองก็ไม่ได้ปกป้องเขา มันก็รู้สึกแย่นะคะ เนี่ยเป็น5ข้อนะคะสำหรับ สิ่งที่สาวไทยทำให้ฝอรู้สึกกวนใจมากๆเลย ตรงกับพฤติกรรมของตัวเองกี่ข้อบ้าง แชร์บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ